สวัสดีครับ เปิดหัวคลิปมาพร้อมกับป้ายประกาศขายที่ดิน เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดง 4 ไร่ 20 ตารางวาต้องการขายด่วน ราคาขายยกแปลง 5 ล้านบาท พิกัดที่ตั้งที่ดินอยู่เทศบาลตำบลนาหนาด อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ที่ดินติดถนน2ด้าน ด้านข้างติดถนนคอนกรีต กว้างประมาณ 125 เมตร ด้านหน้าติดถนนทางหลวงหมายเลข 223 หรือถนนมัธยมจันทร์ หน้ากว้างติดถนนประมาณ 35 เมตร ทางไปอำเภอนาแก ห่างจากตัวอำเภอนาแกเพียง 15 กิโลเมตร ทางนี้ไปอำเภอธาตุพนม 12 กิโลเมตร ในแปลงที่ดินได้ปลูกต้นยางพาราปลูกเมื่อปี 48 ต้นยางเป็นส่วนแถม เพราะราคาที่ตั้งไว้เป็นราคาที่ดินตั้งต่ำกว่าราคาตลาด ด้านข้างใกล้หรือจะเรียกได้ว่าติดกับโรงเรียนก็ได้ครับ โรงเรียนบ้านนาหนาด เป็นโรงเรียนระดับประถม ที่ตั้งของที่ดินอยู่ระหว่าง 3 จังหวัด เดินทางไปนครพนม มุกดาหาร สกลนคร ระยะทางประมาณ 66 51 64 กิโลเมตร ตามลำดับครับ ประชากรในตำบลนาหนาด ณ เดือนธันวาคม พ.ศ. 2553 รวมชายหญิง 5,535 คน 1,381 ครัวเรือน ภายในแปลงที่ดินปลูกต้นยางพาราเต็มแปลง ที่ดินกับระดับถนนทั้งสองด้านเกือบเท่ากับระดับถนน ขอบเขตที่ดินเป็นเสาไม้รั้วลวดหนาม สรุปกันอีกครั้งครับ ที่ 4 ไร่ 20 ตารางวาติดถนน 2 ด้าน ด้านหน้าติดถนนทางหลวงหน้ากว้างประมาณ 35 เมตร ด้านข้างติดถนนคอนกรีตประมาณ 125 เมตร ในแปลงที่ดินปลูกต้นยางเต็มแปลงปลูกเมื่อปี 48 มีประมาณ 450 ต้น ต้องการขายราคา 5 ล้านบาท มาดูและชอบก็ต่อรองราคาได้ครับ รับเป็นนายหน้าขายบ้านที่ดินนครพนมมุกดาหาร ใครมีทรัพย์ต้องการขายติดต่อเข้ามาได้ครับ ยังมีอสังหาริมทรัพย์อีกเพียบที่ต้องการขาย เข้าไปเยี่ยมชมได้ที่หน้าเพจ Facebook ผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์ ข้อมูลในการติดต่อสอบถามที่ขึ้นไว้บนคลิป หรือเลื่อนลงไปดูในช่องคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ